สวัสดีเด้อทุกคนมื้อนี้บ่าวกี้ก็มาอยู่ที่ขัว หรือว่าสะพานไม้ไผ่ บ้านคีรีคำหยาด มื้อนี้บ่าวกี้มีภารกิจจะเดินทางไป ไปวันหน้า วันหน้าก็คือบ่าวกี้จะเอาหัวเจาะ หัวเครื่องเจาะเนาะหัวเครื่องเจาะน้ำบาดาลจะเอาไปส่งให้รถที่กำลังเจาะเจาะน้ำบาดาลอยู่บ้านนา ซึ่งว่าเครื่องเจาะมันหัวเจาะมันแตกนะก็ได้สิ เอาไปเปลี่ยนให้ใหม่เนาะตอนนี้เราก็มีภารกิจหนึ่งก็ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งชมบรรยากาศการเดินทางไปของคลิปนี้ คอนเทนต์นี้ก็เดียวกัน ตอนนี้บ่าวกี้มาอยู่ในขัวเป็นขัวอ่าขามน้ำเซโดน สะพานขามน้ำเซโดนเนาะ ที่ชาวบ้านเขาเจ้าสร้างไว้ บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศน้ำเซพี่น้อง น้ำเซโดนเนาะอยู่นี่ตรงข้ามกันนี่เป็นเบื้องนั้นเป็นบ้านคำหยาดเบื้องนี้เป็นบ้านคีรีเขาเจ้าก็เอิ้นชื่อรวมว่าคีรีคำหยาด ตัวนี้เป็นเครื่องจักรเขาเจ้ากำลังปั่นน้ำขึ้นไปเฮ็ดหน้าหน้าแล้งนะพี่น้องหน้าแซงหน้าแซงหรือว่าหน้าแดงนะ เครื่องจักรเขาจะปั่นขึ้นป่ะเฮาสิเดินทางข้ามไปซึ่งว่าในระยะทางจะไกลจะไกลแนวใดหันเฮาก็ยังบ่ทันรู้คือกันไปถามเขาเจ้าเอาว่าบ้านนาอยู่ไสเนาะ ไป เอาไปเลยพี่น้อง แต่ว่าเราต้องไปจ่ายค่าผ่านทางอยู่ทางหน้าเนาะ บรรยากาศดีดี ค่าผ่านผ่านสะพานกับประมาณ เป็นมอเตอร์ไซค์กับคันหนึ่งห้าพันพี่น้อง เดี๋ยวเราจ่ายก่อนเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เบรก อืมคันหนึ่งเท่าไหร่แม่ คันหนึ่งห้าพัน อ๋อ ถือกล่องนี่ ห้าพันกีบ
ข้าบุตรบ่
บ่ คนละคันกัน คันหนึ่งตกอยู่ห้าพันกีบ เดี๋ยวบ่าวกี้จะถ่ายเป็นบรรยากาศ บ้านที่อยู่ตามสายทางนี่เนาะให้พี่น้องได้เบิ่งตอนนี้เราก็จ่ายเงินมาแล้ว ห้าพันกีบได้ว่าเศร้าบาท ยี่สิบบาทค่าผ่านทางเนาะ ถ่ายเป็นบรรยากาศบ้านเขาเจ้าให้พี่น้องได้เบิ่ง เส้นทางการเดินทางของเราในมื้อนี้ ไปซ้ายไปซ้ายเลี้ยวซ้ายเด้อ อันนี้ก็จะเป็นบัตร เส้นทางการเดินทางของเราจะเป็นอะไรไปติดตามนำกันพี่น้อง จะไปถือไปผิดเราก็สิถามเขาเจ้าโอ้อันนี้งามเนาะ ประตูประตูวัด สวยงาม ทางก็สิเป็นทางดินแดงขี้ไงจังซี่แหละพี่น้อง บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศดึงขึ้นอดีตหวนหวนหลัง ขึ้นหลัง ไกลเลยเนาะเพื่อนเมียเกียเนาะ
ได้แล้ว
โอ้เส้นทางไปเฮาก็ได้ เพิ่นบ่ทันเฮ็ดหน้าปังเนาะหน้าแซงเนาะ
เออเฮ็ดไปที่
เฮ็ด
เดิมนี่
เทิกๆบ่
เออเบื้องนี่นะเขาเฮ็ด
แคมน้องนะพี่น้อง น้องน้ำ เดินทางไปต่อ โอ้ยามฝนนี่คือสิแบบบ่ให้เว้าได้เนาะความสิเที่ยวยาก
โอ้ยเจือกไม่เจือกดินแนวนี่เจือกขนาด
ดินเนี่ยนี่ก็เมิน ลื่นรื่น หน้าปังไงนี่เนาะ
เออ
หน้าแซงเขาจะได้นี่ หลอมหัวไปข้างแน่นี่ ถือว่าเฮาก็ได้มาเที่ยวซะ มาเที่ยวเขตนอกๆพี่น้อง มาสัมผัส วิถีชีวิต เป็นหมู่บ้านอีกข้างหน้า เอาสิไปลองถามเขาเจ้าเบิ่งเนาะว่า บ้านหน้านี่เพิ่นไปทางไหน ที่ว่าอยู่ไสบ้านหน้า ถามเวียดนี่เขาจะบ่ฮู้หรอกต้องถามประชาชน
นี่เอ้ยนี่
<laughs>
เออถามเพื่อนล้างหน้าครับ
อ่า อ้าวเดินทางเข้ามาในหมู่บ้าน ชึบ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  ถามเพิ่นเบิ่งเบิ่ง ไปกันต่อพี่น้องอ้าวได้ถามไปแล้ว เพิ่นบอกว่าอีกประมาณหนึ่ง
เดี๋ยวนี่นะเนาะ
เออนี่ละนี่ละเออเดียวกันนี่ หนึ่งหนึ่งกิโลนี่ละหนึ่งโล โอ้ เอ้ามีน้ำไหลเลยตัว น้ำก็จะไหลเลยพาบ้านเลยพี่น้องเออคักเลย บ้านเพื่อนแท้นี่ นี่ร้านขายเครื่อง ร้านขายเครื่องอยู่กล่องกลางเลย ไปอีกประมาณหนึ่งโลเพิ่นบอกเฮา ก็จะถึงบ้านนา
โอ้ครับ
โอ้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 
โอ้ครับเนาะ
น้ำเพิ่นสิมีน้ำไหลตลอดปีเลยพี่น้อง บ่ว่ายามแล้งยามฝนยามฝนนี่ก็แฮ่งบ่ให้เว้า ยามแล้งนี่ก็ยามหน้าแล้งจั่งซี้ก็เพิ่นสิมีน้ำค่ำไหลเลยไหลตลอดปีเลยเป็นน้ำห้วยนี่แหละ น้ำห้วยแต่ว่ามันจะไหลเลย ไหลตลอดปี งัวหลายเฮ้ยแถวนี้
มีโตพี่
มีแต่พี่ๆนะ สบายดี
ทางเที่ยวขนาดเลย มันคือนี่โอ้
น้ำที่เห็นอยู่จั่งซี้หั้นเป็นหน้าแล้งบ่แม่นบ่แม่นน้ำฝนนะพี่น้อง แต่เป็นน้ำที่ไหลมาจาก เทิงภูจั่งซี้เนาะไหลมาจากพื้นออกบ่อ ออกบ่อไหลออกมาเลยผุดขึ้นมาเลย จะมีน้ำจั่งซี้เลย สิว่าโอ้ฝนตกทางเปื้อนบ่แม่นเดะนี่ แต่น้ำ ไหลออกมาจากพื้นดินเลย เฮ็ดให้ทางเป็นจั่งซี้ ฝนบ่ได้ตกเนาะบ่มีฝนยามนี้แต่ว่ามีน้ำมาเลยน้ำพุ่นแหละไหลมาแต่เทิงภูพุ่นโอ้โหมาพ้ออีกหมู่บ้านหนึ่งทางหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเออเห็นหมู่บ้านเขาเจ้าบ่มีแต่เรือนไม้พี่น้องมาพ้ออีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะอันนี้เล้าข้าวเพิ่นเล้าข้าวพี่น้องโอ้หมู่บ้านเยอะจั่งซี้เนาะมันก็ยากเด้เวลาไปในเมืองหมู่บ้านเพิ่น
บัดนี้อยู่
ก็คือเขียวเลยเนาะหญ้าเพิ่นมันชุ่มบ่
อยู่อยู่แถวไร
ถ้าเห็นคนเราก็สิถามก่อน
รถน้ำเฮาน่ะ
นั่นแหละ
เอ๊ะ
นี่บ่ล่ะบ้านนา
แม่นแม่
เราต้องเราต้องถามคนก่อนเนาะไปจอดอยู่
อืม
นี่ถามถามพ่อใหญ่นี่ก็ได้ถามแหน่พ่อใหญ่อันบ้านนาอยู่ไส
อะไร
บ้านนา
ก็นี่แหล้ว
นี่บ่บ้านนา
อืม
โอ้เอามาฮอดบ้านนาแล้วอันนั้นอีพ่อเห็นรถเครื่องจอมามาจออยู่นี่บ่
ไป
รถรถจอน้ำ
บ่บ่บ่
บ่เห็นบ่
เฮ็ดเล็กๆน้อยๆน้อยเห็นไหมเคยเห็นนะ
เบิ่งเราต้องได้โทรหาต้องได้โทรหาเนาะรถเครื่องจอจักเขาไปจออยู่ไสแต่ว่าเรามาฮอดบ้านนาแล้ว
นี่ มันคือว่าแล้วมันยามนี้มันมันมันอันนั้นมัน
โอ้น้ำ อ่า
มันไม่มีมีมีผู้หาบ้านหลังมันบ่แม่นหยังอะ
ขออภัยนำพี่น้องเนาะพ่อใหญ่เลาบ่ได้ยินเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ได้ต้องเบาลังแหน่น้ำไหลมาแต่เทิงภูพู้นตินี่น้ำเป็นน้ำห้วยเดะนี่โทรหาก่อนเดี๋ยวเราโทรหาก่อนเนาะใครใครเอาเบอร์ในบ่รถนี่เดี๋ยวบ่กี้จะโทรหาก่อนว่าเขาเจ้าอยู่หม้องใดโอ้น้ำผ่านหมู่บ้านเลยคันน้ำท่วมคันน้ำพุมานี่บ่อยากจะคิดเออแต่ว่าบรรยากาศแบบคักเลยนะบ้านแถวนี้บรรยากาศดีบรรยากาศดีโทรหาก่อนเบิ่งรถเพิ่นสิข้ามมาพี่น้องมันบ่ได้เลิกเด้เนาะ
สองอันนี้
เพิ่นจั่งสิข้ามมาได้นี่เบิ่งติ <laughs>
เลิกกัน
กระดกกระเดิกเติบอยู่
เราจะไปทางอยู่ด้วยรถ
ฮะ
เราจะไปรถอยู่
เดี๋ยวเราโทรหาก่อนเนาะพี่น้องแป๊บแป๊บหนึ่ง
โอ้หนาว
แล้วก็มาถ่าแล้วก็โทรหากันเนาะพี่น้องนี่เรายังโทรหาอยู่ โอ้บรรยากาศ เบิ่งพี่น้องบ้านเฮือนเขาเจ้าแถวนี้ ยังอยู่ในแบบ ยังแบบวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอะนะ ใส่น้ำใส่ในก็จั่งซี้แหละ น้ำก็ผ่านหมู่บ้านจั่งซี้เลย รถรถรถ <laughs> รถตันทางเพิ่น <laughs> โอ้ยย่างเบิ่งหน้า เรากำลังโทรอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันรับ บรรยากาศพี่น้อง เราเขา
ຂໍອະໄພ ເບີທີ່ທ່ານໂທຫາບໍ່ມີຄົນຮັບສາຍ ກະລຸນາ ລອງ ໃໝ່ອີກຄັ້ງ Sorry, the number you dialed does not answer.
บ่มีคนรับสาย
Please try again later.
เบิ่ง
ຂໍ
รถไถนาเพิ่นสิข้ามมา เดี๋ยวเราโทรใหม่พี่น้อง พอดีพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันเนาะ ก็สิบ่ได้ย่างไปทางใดไกลดอก เบิ่งรถรถไถนาข้ามมา ยามฝนนี่บ่อยากคิด คือสิข้ามบ่ได้นะ ฝนตกแรงๆ บ้านเรือนแถวนี้ ไสน้อ จออยู่ไสน้อ บ่รู้ว่าไปเครื่องเจาะเจาะอยู่ไสเนาะ เราโทรหาก็บ่มีคนรับสาย
ຂໍອະໄພ ເບີ ທີ່ທ່ານ ໂທຫາບໍ່ມີຄົນຮັບ ສາຍ ກະລຸນາ ລອງໃໝ່ອີກຄັ້ງ
เดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิ ลองไปตามหาเพิ่นก่อน ขี่รถนำหาก่อนเนาะ
Sorry.
ตอนนี้เราก็ ได้คำตอบแล้ว เราถามทางบ้านเขาเจ้าว่า เขาเจ้าว่า เออ ต้องขี่ไปอีกทางนี้เนาะ เอาเข้าข้ามน้ำก่อน เอาดีๆ อ่า เกือบท่วมท่อ <laughs> มาเขาเจ้าว่า รถเครื่องจอมาจอบาลานแถวนี้แล้วว่าซั่น ไปทางนี้มั้ย ทางนี้แหละ อู้กกอิหยังนี่กกไข่ใหญ่บ่ สำนักหวานเด้ ว่าคือคุ้นๆแถวนี้คือเคยมาเล่นดนตรีมาเสพดนตรีแต่ก่อน บรรยากาศบ้าน เบิ่งเหล้าเขาเจ้าพี่น้องเพื่อนกับพวกอยู่อยู่โน่นหินเลย เหล้าโอ้เหล้าเขาเด้นี่ โอ้ยทางไหนวะนี่
คุณเนาะ
โอ้หันนี้หันนี้เขาเห็นแล้ว เขาเห็นดอกเครื่องจอแล้วพี่น้อง ตอนนี้เขามาฮอดแล้วเนาะโอ้ยดีใจดิ ภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้น โรงเรียน
แซ่บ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 
โอ้ยมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
บ่ได้ดอก
เข้ามาถึงเด้อพี่น้อง เออ
เป็นอะไรบ่
ผมว่าตายไอ้คนเราอ่ะ
มันมามันบ่มาก็บ่ได้
มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ โอ้เฮือนหลังเนี่ย เบิ่งพี่น้อง หลังใหญ่ใหม่งาม
เจ้าแม่ตัวขนาด
เบิ่งอ่าตัวนี้สิเป็นโรงเรียนเนาะ นี่โรงเรียนของบ้านเพิ่น ฮะ ในครูสอนบ่ นี่เฮามาถึงเครื่องจอเนาะ เฮาก็ ไปจะได้ได้ได้จักเม็ด
โอ้กินแล้วเขาโอ้ไหนจังเม็ด
ได้จักการได้จักเม็ด
โอ้ตามเลยพี่พนา สามมือแล้วในพวกกันสิบเก้าเมตรจะมาเท่าไหร่สิบเก้าสำเนียง
สิบแปดเมตร
สิบแปดเมตรสามมือละ
สามมื้อ
หากันสิบแปดเมตรส่วน
เดี๋ยวพยายามติดต่อหาหาหุ้งซีอยู่เสียหายแขกมึงกิน
สามมื้อห้าก็ได้สิบ ห้าก็ได้สิบเก้าเมตร
สิบแปด
สิบแปดเมตรโอ้
เลยจังเม็ดนั่น ใหญ่หัวมือ
ยากอีหลีเนาะหม้องนี้เนาะ
หนึ่งปลา
ไปสองเมตรแล้วปะดา
ผู้เก่าเขาจะอยู่หม้องใด อยู่โอ้อยู่ข้างกันเลย ยากแห้งพี่น้อง
แปดสิบเก้าสิบ
บังละ
สามมื้อรูปเลย
สามย้อนย้อน
จอบอนี่รูปเลยรูปเลย บ่ได้เลย <laughs> ขาดทุนเลย เอากลับมาแล้วเนาะใครใครเอาเครื่องจอให้หัวจอให้
ลาพากันมาอยู่เหรอ
เออฝากกับหนูหนูหลายบ่
โอ้ย หนูได้อยู่อีนั่งก็ได้
อีนั่งกันเลย
อีหนูก็ได้อีนั่งก็ได้
เบิ่งพี่น้องลงมา <coughs> หลังบ้านก็ มีแม่น้ำโอ้ป่า ฮะป่าคือหลายแท้วะ แม่น้ำไหลผ่านอยู่หลังบ้าน เป็นห้วยเป็นห้องแต่ว่าน้ำไหลเลย อืมมีห้อง มีห้องแล้วก็น้ำไหลเลย มีป่าพร้อม อาบน้ำอาบอยู่ไสอยู่นี่บ่ อยู่เทิงบ่ โอ้คักคักคัก ฮะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ หม้องอาบน้ำ ปลดหมวกก่อน คลิปนี้ก็สิยาวๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเที่ยวชมเบิ่ง บรรยากาศบ้านเมือง โอ้ใหญ่เฮ้ยกงไม้นี่ นี่ อาบน้ำอาบในประชาชนเพิ่นมาอาบอยู่นี่ หากก็คือว่าแต่แต่ละหม้องก็มีบ้านไผบ้านมัน หม้องไผหม้องมันจุดไผจุดมันมาอาบน้ำ ในกล่องอาจสิบ่เห็นปลาเนาะพี่น้องแต่ว่าปลาหลายหลาย หากบ่แม่นปลาใหญ่เนาะมีแต่ปลาน้อย อุ้ยเย็น เย็นเย็น มันอากาศมันแบบ อากาศเย็นเนี่ยแค่นี้เนาะ โรงเรียน เอาพี่น้องเฮาก็เดินทางมาถ่ายคลิปเนาะ เดี๋ยวว่ากับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของ เขตอยู่บ้านนอกชนบทหั้นนะมาเบิ่งบรรยากาศบ้านเมืองเขาเจ้าชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้าล่ะเฮาก็มาเฮ็ดภารกิจ ส่งเครื่องส่งหัวจอหัวจอบาดาลเนี่ยเนาะเฮาก็ สำเร็จแล้วเฮาก็สิเดินทางกลับ แต่ทางกลับของเฮาเฮาสิบ่กลับทางเก่าพี่น้องเฮาจะไปกลับทางใหม่แล้วเบิ่งหมู่บ้านทางใหม่อีกแล้วก็เบิ่งบรรยากาศนำทางสิถ่ายให้พี่น้องเป็นคลิปที่สองให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันอีกเนาะ รอถ่าติดตามเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อไปพอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แน่ สบายดี